สวัสดีครับมิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอล มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับอาเซียนออลสตาร์ ที่เตะไปแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ จริงๆนะครับรายการนี้แอดก็ไม่อยากจะไป ตำหนิตีเตียนหรือยกยอปอปั้นอะไรให้มากมายนะครับก็ ให้เข้าใจกันเองนะครับว่าแมนยูเองเขาก็มาเที่ยวนะเขาปิดซีซั่นเขาก็ มาเลาะนะครับเลาะเตะแล้วก็ มาล่าเงินรางวัลประมาณนี้ครับเขามาพักผ่อน นะครับ ส่วนอาเซียนออลสตาร์เราก็จับนะครับมาหลายๆประเทศมารวมกัน นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับสำหรับผลการแข่งขันก็คือ สามารถชนะไป1-0นะครับนะโดยนักเตะไทยเองก็โชว์ฟอร์มในเดียดหน่อยก็คงจะเป็นประตูนะครับปฏิวัติคำไหมส่วนนักเตะคนอื่นที่ลงไปนะครับก็ เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับแล้วก็คนอื่นๆนี่ก็ถือว่า วรชิตเองนะครับก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้นั่นเองนะครับ นักเตะนะครับมันมีเยอะนะครับนักโค้ชคิมซังซิกก็ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับให้ได้เล่นทุกคนนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆนี่ให้เราคิดว่ารายการนี้ เป็นรายการที่หาประสบการณ์ให้นักเตะ ในอาเซียนของเรานี่นะครับได้มีแมตช์ใหญ่ๆเล่นนะครับก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับว่าเราเก่งกว่าแมนยูนะครับ ก็เป็นแมตช์กระชับมิตรธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่ง นะครับส่วนปฏิวัติคำไหมนี่ได้รับการยกย่องว่าเซฟดีกว่าโอนาน่านี่ก็ดีครับไม่เป็นไร นะครับแต่คงไม่ฝันถึงไกลไปถึงว่าเขาจะซื้อตัวไปนะครับอันนั้นเห็นแฟนๆเขา แซวกันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับไม่เป็นไรนะก็ กลับมาไทยลีกก็สร้างผลงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเองเนาะ เอาตัดมาที่นะครับการแข่งขันฟุตบอล U23 ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับวันนี้ นะสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC นะครับ หรือ AFC ได้จับฉลากแบ่งสาย นะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 นะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกโซนเอเชีย นะครับที่จะมีการแข่งขันในเดือนกันยายนนี้นะครับในวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 เพื่อคัดเลือกเอาแชมป์กลุ่มทั้ง 11 ชาติก็คือ 11 กลุ่ม แล้วก็คัดเอาอันดับ 2 ที่ดีที่สุดอีก 4 ทีมนะครับผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในช่วงมกราคมปี 69 นั่นเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับจัดที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ ดังนั้นผลนะครับการจับสลากนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังว่าเราอยู่กรุ๊ปไหนอะไรยังไงเนาะการจับสลากนะครับเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อตอนบ่ายที่เองนะครับ ผลปรากฏว่าไทยอยู่กรุ๊ป F นะครับเป็นเจ้าภาพในรอบนี้ กรุ๊ป F ประกอบไปด้วยนะครับโถที่ 2 ก็คือ เราโชคดีครับจับได้มาเลเซียนะครับเพื่อนร่วมอาเซียนของเราไม่รู้จะโชคดีหรือเปล่าเนาะ U23 ของมาเลนี่ก็เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปทีมโถ 3 ก็คือเลบานอนทีมจากตะวันออกกลาง ก็ถือว่าไม่หมูเลยนะครับสำหรับเลบานอน ทีมชาติชุดใหญ่ของเราก็ คู่ขี้ดูดีนะครับพอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่นะสำหรับเลบานอนแล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยมองโกเลีย นี่ก็น่าจะเป็นทีมอยู่แถวๆที่มีพื้นที่ชายแดนนะครับติดกับรัสเซียนะครับติดกับประเทศจีนนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่มีการพัฒนาในด้านฟุตบอลมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เมื่อเห็นการแบ่งโถแบ่งสายออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ FC แล้วก็แฟนบอลชาวไทยนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร รู้สึกว่าอ่านกินไหม รู้สึกว่ามีทีมไหนบ้างที่ทีมชาติไทยเราพอที่จะอ่านกินได้ <laughs> นะครับ มีชาติไหนที่คิดว่าเราจะเก็บ3แต้มได้มีทีมไหนที่เราคิดว่าเราน่าจะมี1แต้มหรืออาจแพ้นะครับมีหรือเปล่า นี่คือเป็นความคาดหวังของแฟนบอลแล้วก็เป็นความคาดหวังของทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมเองนะครับ การจับสลากแบ่งสายเราอยู่โถหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพเนี่ย การที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยครับเรามีโอกาสนะครับที่จะอยู่ร่วมกับสายที่ไม่แข็งมากนัก นะครับนี่คือโอกาสดีที่เราจะผ่านเข้าไปเล่นชิงแชมป์เอเชียให้ได้นะครับนอกจากที่เขาจะเอา แชมป์กลุ่มทั้ง11สายแล้วนะครับเขาก็ยังเอาอันดับ2ที่ดีที่สุดอีกนะครับ ถือว่าเราก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันเอาอย่างน้อยเราเองก็เป็นเจ้าภาพนะครับจัดการแข่งขันครับเราก็ต้องได้เปรียบเรื่องหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นสนามเอ่ยไม่ว่าจะเป็นอากาศเอ่ยกองเชียร์เอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะคือเจ้าภาพมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับดังนั้นการแข่งขันผลการแข่งขันมันก็ต้องได้ด้วยดังนั้นเป็นงาน ที่อิชินะครับต้องวางแผนแล้วก็ทำอะไรให้รัดกุมนะครับเนื่องจากว่าU23 ปีนี้ที่ผ่านมานี่คือเรารวมตัวกันรอบหนึ่งแหละในรายการโดฮาคัพเนี่ยนะครับก็ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ฟอร์มการเล่นนี่เห็นบอกว่า ก็ใช้ได้นะครับดีอยู่นะที่นิชิกายะพาไปโดฮาคัพเนี่ย นะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดังนั้นการต่อยอดในรายการนี้ นะครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่านิชิกายะนี่ยังมี อีก 2-3 รายการนะครับที่จะต่อยอดไปได้นะครับในรายการนี้ชิงแชมป์เอเชียนี่จะแข่งขันกันช่วงเดือน 1-9 กันยายน นะครับหลังจากเราสิ้นสุดการแข่งขันอาเซียนคัพ อาเซียนคัพเราจัดที่อินโดนีเซียนะครับ ก็ เป็นการทดลองทีม นะครับอาเซียนคัพเสร็จแล้วก็มาชิงแชมป์เอเชียที่ไทย นะครับหลังจากนั้นรายการที่ 3 ก็คือจะเป็นรายการซีเกมที่ ไทยเราเป็นเจ้าภาพจะจัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนธันวาคม นะครับก็ไม่มีอื่นนะครับนอกจากเหรียญทองซีเกมนะครับแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียนี่คือถ้าผ่านไปถึงธันวาคมนี่เราน่าจะรู้แล้วครับว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าไปรอบ ต่อไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็รวมทั้งอาเซียนด้วยเนาะ ดังนั้นนะครับซีเกมนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารองน่าลุ้นนะครับแม้กระทั่ง เอราวัณกานิเย่นะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์แล้วครับว่าการที่เขาติดทีมชาติ U23 ปีนี่ถือว่าเขามีความภูมิใจและก็ดีใจมากและไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับเขาอยากจะติดทีมชาติไทย นะครับแล้วก็ทำผลงานให้ดีกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับก็คือเขาพูดชัดเจนว่าเขาอยากเป็น นักเตะทีมชุดใหญ่นะครับนี่คือสิ่งที่ร้องว้าวนะครับที่กองเชียร์ของเรานี่ สร้างความดีอกดีใจให้กับกองเชียร์นะครับเพราะว่าเอราวัณนี้คือ ให้ความมั่นอกมั่นใจแล้วว่าเขาอยากจะมาจริงๆนะครับไม่เหมือนรายของ จูดสุนซับเบลแล้วก็เอริคาวนะครับแล้วก็รวมทั้งเดอะถอนของเรานะครับเจวินดีรมรัมนี่คือหลายรอบแล้วไม่มาสักทีเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนั่นเองนะครับดังนั้น3รายการนี้นะครับนิชิกายะนะครับ เป็นการทดสอบฝีมือแล้วก็ว่าจะร่วงหรือรอด นะครับสำหรับ นักเตะในกลุ่มนี้ซึ่งนักเตะกลุ่มนี้นะครับมันก็มีนักเตะดาวรุ่งนะครับเยอะแยะนะครับก็คงจะผ่านมือโค้ชนิชิกายะมาพอสมควร แล้วก็ล่าสุดนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการ เรียกเข้าแคมป์เก็บตัวนะครับที่จะลุยฟีฟ่าเดย์ นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีคิวอุ่นเครื่องกับ ฮ่องกงนะครับตีเล็ก รวมทั้ง UAE นะครับก็ดีเลยครับจะได้เป็นการลองทีมที่จะเจอกับ เลบานอนด้วยเนาะผมว่านั้นแล้วก็เจอฮ่องกงนี่ก็ถือว่าเป็นการจำลองเจอกับ มองโกเลียนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ลงตัวพอดีสำหรับการเตรียมทีมชุดนี้นะครับของนิชิกายะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับไม่ว่าจะเป็น endurance ความอดทนนะครับ speed คือความเร็วแล้วก็ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอะไรต่างๆที่สมาคมนะครับตอนนี้เขาทดสอบอยู่นะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก่อนที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมว่านักเตะคนไหนขาดอะไรยังไงนะครับโค้ชก็จะได้แนะนำแล้วก็ฝึกซ้อมได้ตาม แบบแล้วก็ที่นะครับเตรียมมานั่นเองนะครับแล้วก็การมาของเอราวัณกานิเย่นะครับสร้างความดีอกดีใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนะครับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้รวมทั้งสมาคมรวมไปทั้งโค้ชด้วยนะครับเพราะว่าเอราวัณเนี่ยถือว่าเป็นจุดรวมนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ big name พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาเล่นอยู่กับลีกยุโรปแล้วก็ขึ้นไปซ้อมกับลียงชุดใหญ่ไปแล้วสำหรับเอราวัณแล้วก็เคยฝากผลงานฝีเท้าอันฉกาจฉกรรจ์นะครับให้กับ ทีมชาติไทย U23 ปีชุดของ โค้ชละนะครับอิสระศรีทโรนะครับแต่ก็น่าเสียดายเนาะชนะนัดแรกแล้วก็มาแพ้2นัดหลังก็ตกรอบไปในชิงแชมป์เอเชียเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับอ้าวก็ไม่เป็นไรครับรายการนี้นะครับเราเปลี่ยนโค้ชใหม่เราได้นักเตะใหม่ก็ถือว่าเราต้องสร้างผลงานให้ดีแล้วก็ทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะครับให้มันสะเทือนเอเชียไปเลยนะครับสำหรับนิชิกายะในแนวทางนะครับ Japan Way นะครับเพราะว่าเรามีโค้ชชาวญี่ปุ่นมาถึง3ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอิชิอิโค้ชชุดใหญ่นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวแล้วก็มีรายการแข่งขันอยู่นะครับดังนั้น Japan Way นะครับทั้ง3ชุด3ระบบนะครับก็ น่าจะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลบ้านเรานั่นเองนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ตามให้กำลังใจนักเตะชุดนี้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆนะครับฟุตบอล6คนนะครับที่เมื่อคืนนี้ก็ตกรอบนะครับแพ้บอสเนียไปก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรายการสมัครเล่นไม่ได้ขึ้นตรงกับสมาคมฟุตบอลนะครับแต่ก็อย่างน้อยเขาก็ไปในนามคนไทยแล้วก็มีกองเชียร์ชาวไทยให้กำลังใจอยู่ล้นหลามเลยนะครับสำหรับฟุตบอล6คนนั่นเองนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่ FC ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสข่าวอะไรที่เป็นความฮือฮาสร้างแสงสีเสียงให้กับ แอดนะครับแอดก็จะนำมาเล่าให้ FC ได้ฟังเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ